มือใหม่ทราบไหมคะว่า Reels เขามีเครื่องมือมาให้เราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือการใช้กล้องของ Reels นั่นเอง เราลองใช้กล้องของเขานะคะ ยิ่งจะยืนยันในตัวตนของเราได้ดีด้วยค่ะ ใช้กล้องของเขาในการถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะพาใช้กล้องของ Reels ในการถ่ายเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปที่การสร้างคลิป Reels นะคะ แล้วก็เลือกตรงกล้องนะคะ พอเรากดเข้าไปที่กล้องแล้วก็จะมาที่หน้านี้นะคะ เห็นกล้องด้านล่างไหมคะทุกคนกดตรงนั้นเลยค่ะ จะเป็นการเริ่มถ่ายนะคะ พอเรากดแล้วใช่ไหมคะ จะมีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ ตอนนี้เปิ้ลใช้กล้องหน้าอยู่นะคะ แล้วถ้าเราถ่ายไปเรื่อยๆ เราก็กดกล้องหลังได้นะคะ คลิป Reels ที่เปิ้ลถ่ายอยู่เนี้ยจะใช้เวลาอยู่ที่หนึ่งนาทีสามสิบวินาที หรือเราอยากหยุดก่อนก็ได้นะคะ กดกล้องหลังดูนะคะ เห็นไหมคะ ชัดเจนเลยค่ะ กล้อง Reels ก็ถ่ายสวยนะคะทุกคน แล้วก็ยืนยันตัวตนได้ดีมาก กดกล้องหลังกลับมาก็จะเป็นกล้องหน้าต่อเนี่ยค่ะ เรากดกลับไปกลับมาได้ ลองถ่ายกันดูนะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเราจะวางแล้วก็แค่คลิกตรงตัวกล้องตรงนั้นปุ่มแดง เนี่ยค่ะ แล้วเราก็กดถัดไปได้นะคะ ถ้าเราไม่ใส่ข้อความอะไร พอกดปุ่มถัดไปก็จะมาหน้านี้ ให้เราใส่คำอธิบายคลิปของเราเหมือนที่เราทำปกติค่ะ แต่เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่าให้เราใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ แฮชแท็กจะทำให้ผู้คนสามารถเห็นเราคลิปเราได้ง่ายขึ้น เหมือนเขาต้องการหาคำว่าการใช้กล้อง Reels ต้องการหาคำว่า พี่เปิ้ลอินดี้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาคลิกหาแฮชแท็กปุ๊บ มันจะขึ้นมาทันทีที่คลิปของเราเลย มันจะเป็นการเปิดการมองเห็นของเราได้ง่ายขึ้น เวลาเราใส่ข้อความอย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะทุกคน พอเราใส่ข้อความและแฮชแท็กเรียบร้อยแล้ว เราก็มากดแชร์คลิป Reels ของเราได้เลยค่ะ